เลย
นี่ เปลี่ยนกัน เป็นกันทดพี่น้อง
เสียงคนแล้วอย่าฮอดบ้านเขาละ
หมอพูดทดกับว่าเลย มันมีแม่นเสียงคนให้เป็นโต๊ดแล้ว
นิทานนี่ก็จบแล้วพี่น้องเอ้ย
สวัสดีครับ
กราบสวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกผู้ทุกคนมื้อนี้ก็พบกับพ่อโคคือเก่าคือเดิมพี่น้องเพิ่มเติมก็คือก้อยปลามื้อนี้พี่น้องเอาบวงมาดู
บ่
ก้อยปลาพี่น้องเอ้ย ก้อยปลานิล บ่แม่นปลาตอง
บ่แม่นปลาตอง
<laughs> ปลาตองบ่แม่นปลาตองพี่น้องก้อยปลานิลพี่น้องเอ้ยแล้วก็
ปลานิล
นั่นลาบปลาตอง
ผักเฮาก็มี ใบบัวบกมะแตงมะเขือพี่น้องโท
โหระพา
บัวละพาพี่น้องเป็นสวนคือเก่าพี่น้อง
น้ำสดอยู่ข้างล่างเลยพี่น้องไอ้นั่น
น้ำสดให้บ่แอผู้เดียวพี่น้องเลย
น้ำสดอยู่ข้างล่างมัน ขึ้นมาได้นะพี่น้องผมมีมันว่างนะพี่น้องเนาะผักมันเต็มนะพี่น้องเนาะวันนี้มาครบทีม3คนพี่น้องเว้ย3คนพี่น้องเนาะเอ้าพี่น้องก่อนจะกินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลนะพี่น้องเนาะฝากสนใจสาวในปอครัวเด้อพี่น้องเด้อพรนะพี่น้องเนาะเอาลงมือ
บ่มีบ่อนว่าง
ติบเข้า
ข้าวเหนียวเฮาดิ
เขาอยู่ใช่ป่ะ
พี่น้องข้าวเหนียว
เปิดให้พี่น้องเบิ่ง
เบิ่งพี่น้องข้าวเหนียวเต็มแม่คือเก่า
เต็มติ๊บ
มาค้อนเอาไม้เชิม
เต็มติ๊บมาเนี่ยพี่น้องเลย
มาเงา
มาแซ่บๆเหมือนกันพี่น้องเลย
ลงมือ คำใหญ่ๆมึงดู
ผมนี่ไงโอ้โหเลย
เอาคำเดียวอันนี้
คำเดียว พี่น้องเลยเข้ากับขาวๆงามๆเลย
เอาบ่
ข้าวฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย
นี่เลย น้ำสดน่ะมันทางหลังเนาะเคยได้ยื้อเอา
ปลาตัวนึงพี่น้องตัวใหญ่ใหญ่เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ใหญ่
แซ่บพี่น้อง
ก้อยใส่เพี้ยขมๆพี่น้องเอ้ย
ไปเพจป่าพี่น้อง โอ้แซ่บพี่น้อง บรรยากาศยามแลง
ปลาเลิกงาน มืดฝนคือเก่า
คือแบกินมาโทนะพี่น้อง
แซ่บ
ขมมันลำเนาะ ผักอะไร
ต้มเนาะ
ของใหญ่ๆพี่น้อง เพื่อพี่เพื่อน้อง หยับ
เจอมันน่ารักเนาะ
ครับทำไงวะ
คำละลูกบ่
มันได้เพชรกระเลงมาแล้วแม่งคักพี่น้อง
บ่มีน้ำกระเทียมดองพี่น้อย ลืมเอาปลาของเข้ามา
ซักเข้าในเส้นละ เอ็ดมองเนาะพี่น้องเนาะ มั่งไผมั่งมันได้พอ พอมาคุยพี่น้อง
คือตอนลิงไป แล้ว
ตั้งมีเมื่อพอแย่ผมยง
ไปบ่บกได้ทำไง
เวลานี่ <coughs> เสียงรถหลายพี่น้องเขาก็เลิกงาน
อย่างเนาะ ครับ5 โมง 6 โมง โอ้มันเหงาเหงา
คือต้องยาวเลย
ครับสองคุณชื่ออะ
ผมยื้อเลยผมผักเหงา
ถึงเลยเดี๋ยวเขาอยู่ข้างล่าง
ของปลอมนะ ของแท้เหมือนล่ะ
เป็นชุ่มๆหน่อยนึงเนาะ เขานะก็อุ่นด้วย
ปันได้ละพ่อ
ชุ่มๆ เป็นชุ่มๆหน่อย อืม กลาง
ปักนอกอะไรพี่น้อง
ข้างนอกนี่เอาไปนั่นก็แซ่บพี่น้อง แต่ยังว่าซุปบอกเลย
ก้อยใช่มะแดง มันก้อยใช่มะแดง
เอาไปอีกเหลือข้างนอก เอาไปคั้นเอาน้ำมันแบบบกนะ
นกสดนะพี่น้องเบิ่งพี่นะ พี่น้องก็มีเรื่องนะกลุ่มนายผู้เดียว
รับจดดูเดียวเนาะ
บางมันได้
ไปเอาสายลมน้ำมาต่อ
ดุนเนาะ
ดูดเอา
อ๋อ มันถึงเป็นตียุง โคตรโพ่เรื่องตัวเดียว แต่เฮา
เอาบ่
ฝนตกแล้วพี่น้องไอ้ลมมาละ
เปลี่ยนกัน เป็นกันสดพี่น้อง
ชุดยาวเลยมัน เขาท่ามันบ่ เขานั้นน้องเขาหยิบแน่ วัน
แม่พี่น้องเอ้ย อยากได้ยังพอเอาเด้อพี่น้องเอ้ยสด
นกกับฮ้องอะไรพี่น้องเว้ย พี่กุปัดอยู่
นกไทยมันในนี้นะ
นกลาวดิ
พักผ่อนแล้วจะในนกเรา
มาฮะ
อันนี้เจอตัวเฮ็ดก้าอะเหมือนคนกัน
กับก้อยดู
กันคืออันอยู่แถวบ้านเฮากล้าชื่อมาอันก้อยอยู่พี่น้องปลาซิวเนาะ อยู่พี่
น้อยบ่
อยู่พี่บ่กล้าปานใด
มันบ่ค่อยชดเนาะ
ฮัลโหลฮัลโหล สบายดีพี่น้อง อยากช่วยชัด ก็มันด่า แมวมีหมาบ่มนี่ เป็นความคิดอะไร
เจ็บบ่
อืม
เจ็บบ่
เออบอกผมเมื่อว่า ความรู้สึกมาเออ ปอกโทเล่นั่นแต่ว่า
เจ็บแต่ว่าเขาเจ็บเนาะ
โนคักพี่น้อง
อืมก็ได้ เป็นว่า เป็นกันเต้
เปลี่ยนกันสดพี่น้องเลย
บ่มีหม่องว่างครับพี่น้อง
เป๊ะ พี่น้องครับ
เปล็ดเปล็ดเปล็ด แต่วางชลินปรินมันชน ตัง โอ้ย
ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้องก้อยปลาเนี่ย โดนแล้ว
2-3 เดือนแล้วมั้ง จบในมันเลย
ครับ
เขาอัน นั่นล่ะเขาอัน เขา อุ่นเอาเขา
เอาทิมนะ
แล้วอุ่นก็
เมื่อพอแยว
เละปันยายเขา เอามาก็รูปได้นะ
มาดำเนาะ เห็นได้ยัง
เลี้ยงตับพี่น้อง
เดี๋ยวพี่น้องพอโคเฮ็ดบุกเป็นบุก
ออกเนี่ยกิน อยากเพชรป่ะ เอาเลยมันเดียวพี่น้อง
เจ็บครับพี่น้อง พอป้อนก็ <coughs> ห่อฉุกเฉินน่ะมัน <coughs> เอามาจอกห่อฉุกเฉินไว้
นุ่งกันไร
เนาะ
ฮอดบ้านคนแล้วแต่นำไม่ขอเข้า
<laughs> มัน
ไปหามาก่อน
แซ่บแซ่บ
รถจะมาคนมั้ง
ว่าได้ยินเสียงคนนะ
กินไง มันกินน้ำตาล
ว่าได้ยินเสียงคน ไปขอข้าวแต่ก่อนพี่น้อง ไปขอข้าวเนาะปากันพันตรงพันเล่าไปพี่น้องย่างไปเรื่อยๆแบบต้นออกบัด
เขาเคยขอข้าวป่ะ
พูดเขาว่า
ยินเสียงคนแล้วอย่าฮอดบ้านเขาละ
<laughs> หมอพูดทศกับว่าเลย
มันมีแม่นเสียงคนในติงโต๊ด
แล้วว่า
นิทานนี่ก็จบแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> จัน เอาพี่น้องอย่ารับคลิปนี้ก็ มดพี่น้องไว้ก้อยปลาเขากันยังเรือพักเนาะพี่น้องเนาะก้อยปลาก็มดต้มมดเบาต้มมาเบิ่งดู
ต้มยังเหลือแต่กระดูก
ต้มในเรือแต่ก้างเนาะพี่น้องเนาะเอา
แต่ก้างพี่น้อง
เว้นกระดูกระปลา มดพี่น้องเอา รับคลิปนี้ครับก็จบเป็นครับนี่พี่น้องเนาะคลิปหน้าพอกันไหมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องช่องกินไปแซ่บไปในชาแนลเนาะฝากไว้ใจสาวในพ่อครัวเด้อพี่น้องเด้อเอา สวัสดีสบายดี